ดูดวงกับอาจารย์หนุ่ม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มสุรพรมใจล่าในคลิปของดวงประจำสัปดาห์ ของวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ครับ สัปดาห์นี้นะครับต้อง ขอ ทักทายไปยังคุณผู้ชมที่อยู่ทางต่างประเทศ แล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ในทุกๆที่ทั่วโลกนะครับที่ชม คลิปของเรานะครับคลิปของผมซึ่ง หลายๆท่านก็ได้ชมกันแล้วก็มีข้อติชมกันมานะครับ ซึ่งก็น้อมรับครับว่าจะเอามาปรับปรุงนะครับแต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องอาศัยแรงนะครับแรงเชียร์แล้วก็ แรงใจในการกด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นสมาชิกของช่องกันให้เยอะๆนะครับแล้วเราก็จะมี เรื่องดีๆมีของรางวัลดีๆมาแจกกันนะครับส่วนนะครับวันนี้จะมีรางวัลอะไรนะครับก็อยากให้ท่านลองติดตามกันดูนะครับว่าเราจะมีรางวัลอะไร นะครับส่วนท่านที่ได้รางวัลไปแล้วนะครับผมจะประกาศผลทาง Facebook นะครับคืนนี้นะครับ ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มเราจะประกาศผลวันเสาร์นะครับผมจะโอนเงินไปให้ทุกๆท่าน นะครับเพราะว่าเราจ่ายกันเป็นเขาเรียกว่าโบนัสเป็นค่าโทรศัพท์นะครับ ค่ายไหนก็ได้นะครับ ท่านที่รู้ตัวว่าได้รางวัลแล้ว ให้ส่งเบอร์โทรศัพท์มาที่ Messenger ของผมนะครับ และค่ายที่คุณใช้บริการอยู่ผมจะโอนเข้าไปให้คุณทันทีนะครับ เพราะนั้น <coughs> เตรียมตัวกันก็แล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเข้าร่วมการอบรมนะครับอบรมในการฝึก นะครับเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตนะครับสมาธิ พลังจิตสมาธิ เพื่อความสำเร็จนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของไพ่ยิปซี ยิปซีพลังจิตคืออะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องสอบถามมานะครับ ประมาณเสาร์ที่สุดท้ายของเดือนนี้นะครับก็เราก็จะมีการเปิดอบรมรับแค่20ท่านเท่านั้นนะครับ รับแค่30ท่านเท่านั้นแล้วก็เต็มแล้วเต็มเลย นะครับการฝึกอบรมไพ่ยิปซีพลังจิตจะเป็นอย่างไร ติดตามกันแล้วกันนะครับ วันนี้ครับดวงใครจะดีดวงใครจะเฮงนะครับต้องบอกว่า <coughs> ก่อนอื่นเลยครับ ท่านที่นะครับสั่งจองในเรื่องของเทียนชะตานะครับเทียนชะตา นะครับเทียนชะตา นี่นะครับเป็นเทียนชัยครับซึ่ง ต้องห่อกระดาษไว้ครับเพราะเป็นเทียนขี้ผึ้งแท้ๆแล้วก็นี่คือ ทองคำเปลวนะครับทองคำเปลวซึ่งเอามาปิด นะครับต้องปิดอย่างนี้ หลายคนถามผมว่าเทียนชัยนี่ใหญ่ไหม ท่านดูเองว่าใหญ่ไหมนะครับนี่มือของผม ตีออกสักเล่มหนึ่งนี่คือเทียนทอง เทียนเงินอันนี้เทียนเงินนะครับ นี่คือเทียนเงินนะครับลักษณะอย่างนี้ ประมาณ ฟุตหนึ่งครับสูงฟุตหนึ่งหนัก4 บาทนี่คือเทียนทอง นี่คือทองคำเปลวแท้ๆนะครับ เทียนชัยนี่มีไว้ทำอะไรนะครับเทียนชัยนี่คือเป็นเทียนขี้ผึ้ง ซึ่งผมจะนำเอามาลงอักขระ พระคาถานโมเมนะครับอยู่ในนี้พร้อมกับดวงชะตาของคุณนะครับและ เอา ทองคำเปลวปิดเอาไว้นะครับเอาไปจุดเพื่อเสริมโชคลาภ เอาไปจุด เพื่อเสริมดวงชะตาของคุณ บางท่านเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตมากมาย บางท่านทำบุญเท่าไหร่ ก็ไม่ถึงเจ้ากรรมนายเวรให้เอาดวงเทียนตรงนี้ จุด เมื่อจุดแล้วสวดมนต์นะครับ สวดมนต์ขออโหสิกรรมนะครับขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วขอให้มีโชคลาภเข้ามาไวๆเนี่ยนะครับก็ จะประสบความสำเร็จนะครับซึ่งผมก็จะขอเอาไว้ นะครับ นะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็คือหนึ่ง อย่าง นี่ก็คืออันนี้ให้ดูกันทุกคลิปนะฮะอันนี้คือดาบ นะครับเป็นมีดเป็นมีดดาบเหล็กน้ำพีนะครับ ขนาดนะครับขนาดความกว้างก็ นะครับ3 นิ้ว ประมาณ3 นิ้วนะครับ แต่ความยาวเนี่ย5 นิ้ว ความกว้างประมาณ2 นิ้วครับแต่ความยาว5 นิ้ว นะครับนี่เป็นมีดเหล็กน้ำพีเลยนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ เล่มหนึ่ง 2,990 บาท นะครับ <coughs> ท่านใดอยากเช่าไปบูชานะครับเหล็กน้ำพีเนี่ยจะมีคุณวิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถนะครับ ช่วยแก้ไขในเรื่องของ สิ่งอัปมงคลสิ่งไม่ดีนะครับหรือเราโดนสงสัยว่าเราโดนคุณไสยอย่างเงี้ยนะครับ เอามีดดาบเหล็กน้ำพีไปไว้ติดตัวนะครับเอาไปไว้บนหัวนอนนะครับหรือพกไป ไหนก็ได้แต่ว่าขึ้นเครื่องบินนี่ยากหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะทำให้ เขาเรียกว่า ทุกอย่างก็จะผ่านไปนะครับทุกอย่างก็จะดีขึ้น นะ <coughs> ฮะมันช่วยล้างอาถรรพ์ เพราะว่าเหล็กน้ำพีนั้นถือว่าเป็นเหล็กกายสิทธิ์คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นเหล็กกายสิทธิ์และนี่คือลูกประคำครับ ลูกประคำน้ำพีนะครับนี่เป็นเหล็กแท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชม ให้ดูกันสักนิดนึงเนาะ นะครับนี่เป็นเหล็กแท้ๆเป็นลูกประคำ108ครับ เหล็กน้ำพีแท้ๆเลยตีเป็นลูกประคำนะครับ อันนี้ลงอักขระไว้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เส้นละ 1,500 บาท ทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาเนี่ยนะครับก็คือใครร่วมทำบุญกับผมนะครับ นะผมก็จะ เอาตรงเนี้ยมาให้ท่านบูชา เพื่อที่จะเอาไปทำตู้พระไตรปิฎก1ตู้นะครับราคาประมาณ 45,000 บาทไม่รวมค่าส่งถ้ารวมค่าส่งด้วยก็ 50,000 บาท นะครับไม่ได้อยากให้คุณทำคนเดียว แต่อยากให้คุณรวมกันมาหรือใครมีน้อยทำน้อยนะครับ มี500 บาทขึ้นไปนะครับผม จะแจก CD นะครับ MP3 พระไตรปิฎก4แผ่นจบให้คุณไปฟังนะครับเป็นเสียงอ่านพระไตรปิฎกนะครับซึ่งคุณจะได้รู้ เรามาเรียนรู้หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาไปด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับการสร้าง ศาสนธรรมนะครับคือจริงๆเรื่องศาสนาเนี่ยมันจะแบ่งเป็น4อย่างนะครับ1ศาสนวัตถุ นะครับสร้างวัดสร้างวิหารสร้างโบสถ์นะครับเยอะแยะมากมาย 2ศาสนพิธีเรามีพิธีเยอะแยะครับอย่างพิธีสวดต่างๆสวดอะไรต่างๆแล้วแต่นี่เขาเรียกว่าศาสนพิธี พิธีการ ปฏิญาณตัวเป็นพุทธมามกะนี่เยอะแยะมากมายนะครับ <coughs> ศาสน บุคคลนะครับแหมปีหนึ่งเราก็บวชกันเยอะเนาะนะครับปีหนึ่งเราก็บวชกันเยอะ นะครับ แต่อีกอันหนึ่งนะครับก็คือศาสนธรรมนะ ศาสนธรรมนั้นผมต้องบอกว่า ต่อไปเนี่ยนะพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับท่านได้พยากรณ์เอาไว้ว่า ก่อนถึง 5,000 ปีนั้นสิ่งที่จะหายเป็นสิ่งแรกคือศาสนธรรม นะครับศาสนธรรมคือเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยอยากเรียนธรรมะ คนไม่ค่อยอยากเรียนรู้ธรรมะเลยทำให้เกิดข่าวพระนอกรีตนะครับพระไปกินเหล้าไปเข้าสีกานะครับพระไปดูดวงไปลงของไปทำพิธีต่างๆซึ่งมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยนะฮะผมได้รับการถ่ายทอดวิชาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านไม่ใช่พระ และท่านบางองค์ท่านก็เป็นพระแต่ท่านบอกว่าท่านเป็นพระแล้วท่านทำอะไรให้ไม่ได้ นะครับ <coughs> ถ้าหากว่าให้แค่อาบน้ำมนต์ยังพอไหวนะครับแต่บางครั้งบางทีเราใช้พระเกินเหตุนะครับ บางทีโอ้โหเยอะเกินไปนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยมันก็เกินคำว่าสมณะสารูป เนี่ยแหละครับพอเราไปเชื่อใจสิ่งเหล่านี้มากๆเข้า ก็เลยกลายให้ทำให้เกิด โอพระปล่อยเงินกู้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เราจะขจัดเรื่องเหล่านี้ได้ยังไงก็คือ เราต้องส่งเสริมให้ทุกคนได้อ่านพระไตรปิฎกนะครับผมถึงคิดโครงการในการถวายตู้พระไตรปิฎกท่านใดที่อยากจะร่วมบุญกับผมนะครับ ก็เรียนเชิญ นะครับเรามาช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับสุสูสังลพเตพัญญางการฟังได้ดีย่อมเกิดปัญญานะครับ นั้นนะครับเขาบอกว่า ปัญญานั้นนะครับการทำบุญในการให้ทานนะครับ ด้วยปัญญานะครับก็คือ การให้ปัญญานั้น ย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะครับ อ่ะ <coughs> นี่ก็คือเรื่องราวของบุญกุศลนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะเข้าฝึกอบรมการ ทำสมาธินะครับเรื่องของหมอดูยิปซีพลังจิตนะครับหรือจะพูดถึงเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกนะครับก็นะครับเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ของสุดท้ายของเดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนนะฮะ อันนี้ก็ไม่เก็บอะไรมากคนละ500 บาทพอนะครับคนละ500 บาทคุณสามารถได้เรียน นะครับเดี๋ยวยิปซีก็500 บาทนะครับแล้วก็พลังจิตก็500 บาทนะครับเพื่อเป็นการแชร์กันนะครับแชร์เรื่องสถานที่นะครับแต่ไม่มีเบรกให้นะครับ อบรมตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับนี่ก็บอกเวลาเลยนะครับ อ่ะ พูดข่าวประชาสัมพันธ์ไปเยอะแล้วนะครับเรามาดูดวงกันดีกว่าว่าดวงของคนในสัปดาห์นี้ จะเป็นอย่างไรโดยผ่านศาสตร์ของไพ่ยิปซีครับ ทุกท่านนะครับตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับตั้งนะโม3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิพุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิสุทธิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิสุทธิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิสุทธิ พุทธังมานิมิตังธัมมังมานิมิตังสังฆังมานิมิตัง ขอครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงช่วยเปิด ดวงเปิดชะตาให้กับ ผู้ชมรายการจงพบทางออกในชีวิตจงคิดอะไรก็มีแต่ความสำเร็จขอไพ่จงออกมาได้เถิดสาธุ เอาละครับคุณผู้ชม ผมจะทำการสับไพ่นะครับ แล้วจะเริ่มการพยากรณ์ณบัดนี้ครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ สัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไร ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับสัปดาห์นี้นะครับได้ไพ่2ดาบนะครับโอ้โหช่วงนี้ความลังเลความไม่แน่นอนนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาชีวิต เรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับความขัดแย้งในเรื่องของ คนในครอบครัว นะครับ ช่วงนี้ให้หนักแน่นครับจะทำอะไรต้องมีความหนักแน่น ต้องมีความเข้มแข็งตัดสินใจแล้วให้เด็ดเดี่ยวครับอย่าโลเลอย่าใจอ่อนเพราะหลายๆครั้งพอคุณใจอ่อนมาแล้วมันก็เสียทุกที ให้ทำบุญในเรื่องของ การถวายน้ำฉันน้ำใช้กับพระสงฆ์นะครับหรือ นะครับให้ ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะครับสิ่งดีๆเหล่าสิ่งเลวร้ายก็จะผ่านพ้นไปครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ ของสัปดาห์นี้ ต้องบอกว่าได้ไพ่9ถ้วยนะครับ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของความรัก ระวังมือที่3จะเข้ามาสอดแทรกในเรื่องของความรักของคุณเอง นะครับระวังเพื่อนๆนะครับหรือคำพูดของคนรอบข้าง จะทำให้ความรักของคุณแตกคอนะครับหรือมีปัญหา ในเรื่องของการงานเขาบอกว่าให้ระมัดระวังคนใกล้ตัว จะกลั่นแกล้งหรือจะทำให้งานของคุณมีปัญหาจะแอบนินทาแอบแทงข้างหลังนั่นเอง แต่ไม่มีอะไรมากเพียงแค่คุณ เข้มแข็งในงานและช่วงนี้ขอให้บูชา นะครับองค์เสด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับสวดพระคาถาพระพุทธเจ้าหลวงบูชาพระเจ้าหลวงแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ นะฮะ เรามาดูท่านที่เกิดวัน อังคารครับ ได้ไพ่3ดาบครับช่วงนี้ต้องบอกว่า ระวังความขัดแย้งนะครับระวังเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เรารักนะครับถ้าคุณยังโสดให้ระวังเพื่อนจะนำความทุกข์มาสู่ตัวคุณ แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะครับให้ระวัง การมีปากเสียงกับแฟนหรือคนที่เรารักนะครับ เรื่องของงานระวังที่จะ มีปัญหากับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานนะครับอันนี้ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ท่านที่เกิดวัน อังคารนั้นนะครับให้ไปทำบุญ นะครับให้ไปสะเดาะเคราะห์โดยการเจาะเลือดบริจาคเลือดไถ่ชีวิตโคกระบือครับจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน โอ้โหได้ไพ่8ถ้วยครับ ช่วงนี้ นะครับ โอ้ระวังการเปลี่ยนแปลงระวังการโยกย้ายระวังการเดินทางนะครับ นะการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ความรักมักจะมีปัญหาขัดแย้งอาจต้องแยกกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอารมณ์ต้องเย็นๆเข้าไว้อย่าร้อนนะครับถ้าร้อนแล้วมักจะ เป็นปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองในปีนี้ในวันนี้ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่18นี้ไป ให้คุณใส่บาตรพระประจำวันเกิดครับ นะฮะใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ให้พูดแต่สิ่งที่ดีๆครับตอนเช้าๆนะครับ คำพูดของคุณสำคัญนะครับถ้าคุณพูดสิ่งไม่ดีมันก็จะไม่ดีไปทั้งวันครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ ของสัปดาห์นี้ครับ โอ้โห แผ่นทแลนสุดยอดนะครับไพ่ใบนี้นะครับเขาบอกว่า คุณจะได้รับข่าวดี สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเองนะครับ มันแน่นอนครับบางครั้งบางทีมันต้องมีการเดินทางกันบ้าง ในสัปดาห์นี้นะครับแต่การเดินทางนั้นจะเป็นไปด้วย โชคลาภและการเงินที่ดีมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับว่าช่วงนี้นะครับ จะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับให้ไหว้พระซะก่อนนะครับคุณถึงจะได้โชคลาภนะถ้าไปไหนมาไหนไม่ได้ไหว้พระคุณก็จะไม่ได้โชคได้ลาภนะครับ อ่ะนะฮะแล้วก็จะได้รับข่าวดีจากเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศหรือคนไกลหรือสิ่งไกลๆนะครับ อ่ะ เราต้องบอกว่าคนวันพฤหัสนั้นต้องสวดมนต์และนั่งสมาธิเยอะๆ มาถึงคนที่เกิดวันศุกร์ครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรโอ้โหวันศุกร์ต้องบอกว่าเป็นวันที่ เจอปัญหาหนักทีเดียวนะครับเจองานที่ท้าทายนะครับเจอความเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง ต้องระมัดระวังเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> ฝึกสมองประลองเชาให้ระวังเรื่องของกระดูกไขข้อไม่ค่อยดีนะครับที่สำคัญที่สุดแล้วก็ นะครับ งานที่คุณได้รับมอบหมายหรืองานของคุณในช่วงนี้จะยากลำบากสักนิดหนึ่งเพียงแต่ว่าจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีครับ นะฮะ ท่านที่เกิดวัน เสาร์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับวันเสาร์จะเป็นเยี่ยงไร สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับในสัปดาห์นี้นะครับได้ไพ่5เหรียญ การเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมนะครับการเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ <coughs> ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับการเงินตัวคุณเองจะขาดขาดเขินเขินนะครับ การเงินของคุณเองจะไม่ค่อยที่จะ คล่องสักเท่าไหร่ ช่วงนี้ให้เน้นในเรื่องของอะไรครับ การดูแล ความคิดนะครับอย่าตอกย้ำในสิ่งที่ไม่ดี นะครับเพราะคนวันเสาร์มักจะดึงดูดในสิ่งที่ ไม่ดีดึงดูดความผิดพลาดเข้ามานะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยในสัปดาห์นี้เรียกว่า เรื่องอื่นไม่ค่อยมีปัญหา นะครับแต่เรื่องการเงินนี่แหละนะครับจะขาดสภาพคล่องสักนิดหนึ่ง แต่และมันก็จะผ่านไป เขาบอกว่าให้บูชาเจ้าที่ให้ไหว้เจ้าที่นะครับ นะแล้วโชคลาภจะมาหาคุณเองท่านที่เกิดวัน ราหูหรือพุธกลางคืนครับ นะครับ นะ ได้ไพ่ นะครับ นี่เลยนะฮะ Emperor นะครับ ไพ่ Emperor เขาบอกว่าคนพุธกลางคืนช่วงนี้จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย ที่ นะครับเจ้านายที่ ให้ความเมตตาเจ้านายที่ มอบหมายสิ่งดีๆให้กับเราเพราะฉะนั้น Emperor ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ดวงนี้นะครับกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้น คุณถ้าเกิดวันอะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีการแก้ไขของคนวัน วิธีการแก้ไขของคนวัน พุธกลางคืนนะครับให้ไหว้บวงสรวงเทพเจ้านะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านนะครับยิ่งจะเพิ่มโชคลาภ สำหรับคนวันเสาร์นะครับผมบอกนิดนึงนะครับได้ไพ่5เหรียญไม่เป็นไร เขาบอกว่าเงินทองอยู่ที่ปากนะครับเงินทองอยู่ที่ปากพูดให้ได้มันก็จะได้พูดให้เสียมันก็จะเสียนะครับ วันนี้นะครับ ก็ต้อง ขอบพระคุณทุกๆท่านอ้าวนะครับมาดูกติกากันในวันนี้นะครับ ผม นะครับอยากจะตั้งกติกาในสัปดาห์นี้ว่า ผมมีงบประมาณอยู่600 บาทนะครับ600 บาทสัปดาห์นี้600เหมือนเดิม ครั้งนี้ละ900เนาะ ขอแค่2ท่าน นะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไง ต้นจนจบเลยนะครับดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไง ขอ2ท่านนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ <laughs> ก็บอกมาหรือคุณไม่ชอบอะไรในคลิปนี้ คุณบอกมาได้เลยนะครับ นะผมจะคัดเอาแล้วก็จะ บอกรางวัลนะครับ ก็คือจะเฉลยคำตอบ ภายในคืนวัน ศุกร์นะครับแล้วเดี๋ยวจะ จัดให้ในเช้าของวันเสาร์นะครับจับแจกรางวัลช่วงเช้าวันเสาร์ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ร่วมสนุกนะครับแล้วขอบคุณสำหรับท่านที่อวยพรวันเกิดผมด้วยนะครับ16 มิถุนายนเป็นวันเกิดผมนะครับผ่านมาแล้วนะครับขอบคุณด้วยกันแล้วกัน นะครับทุกท่านที่อวยพรวันเกิดมานะครับสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนแล้วนะครับอยากให้ทุกท่านมีกำลังใจนะครับอ้อแล้วอย่าลืมนะครับทุกคืนของทุกวันผมจะมีไลฟ์สดนะครับผมจะมีไลฟ์สด ผ่านทาง Facebook นะครับ และนะถ้าเกิดว่ามันมีเวลาผมก็จะเอามาอัพขึ้น YouTube แต่ถ้าเกิดว่าเน็ตไม่แรงก็อัพขึ้นไม่ได้นะครับก็ต้องเลื่อนๆไปนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงกับผมสดๆนะครับโทรไปนะครับที่เบอร์ 0897756242 สั่งซื้อสั่งเช่าวัตถุมงคล นะครับหรือสั่งซื้อนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอน่าภูคาวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไร้ทิพย์นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่นะครับที่ผมอาจารย์หนุ่มนะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็โทรดูดวงกันได้นะครับช่วง 5 ทุ่มครึ่งของทุกวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ